สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะพาไปสมัครกระเป๋าเหรียญของเกม Wemix นะครับ ชื่อว่า Play Wallet นะครับ จริงๆสามารถโหลดได้ทั้งใน Play Store แล้วก็ App Store นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างไว้ให้นะครับ วิธีการสมัครก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ พอเราโหลดเสร็จติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ให้เราเข้ามาที่หน้า Wallet นะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ เขาจะให้เราเลือกว่าเราจะล็อกอินด้วยอะไรนะครับ เราสามารถเลือกได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเลือกก่อนนะครับ โอเคครับ พอเราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ เราก็ติ๊กหมดเลยครับนะครับ ติ๊กหมดเลย แล้วเราก็กด continue อีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเขาจะให้เรากรอกวันเกิดตัวเองนะครับ เราก็ใส่ไปนะครับสมมุติผมใส่ไปเดือนเอ่อมั่วๆแล้วกันนะครับ ไม่มีอะไรอันนี้มั่วๆไปนะครับ กด apply นะครับ แล้วก็ใส่ zip code เนี่ย อันนี้ก็คือการใส่รหัสไปรษณีย์ของเรานะครับ ก็เอ่อเดี๋ยวนะ มั่วๆเลขไปละกันนะครับ ไม่แน่ใจอะลองใส่ไป เดี๋ยวนะมันต้องห้า ห้าตัวใช่ไหมโอเคอะใส่ไปครับอ่ะเสร็จแล้วเราก็มาสู่หน้านี้นะครับ เขาให้ใส่ ไอ ดี ของเรา เราก็ใส่อะไรของเราก็ก็ใส่ไปนะครับ เราก็ตั้งชื่อไป เพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวมันจะไปขึ้นในตอนที่เราล็อกอินนะครับ ก็ใส่เข้าไป สมมุติอย่างเช่นใส่อะไรดีล่ะ อืม เอาชื่อช่องละกันเนาะอ่ะอันนี้แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ไปเอ่อ create เอาเองนะครับ เกินไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามอ๋อ เกินครับ ขอโทษที อ่ะเขาบอกว่าให้ใส่ตัวหนังสือนะครับสี่ถึงสิบหกตัวอักษร อ่ะสี่ถึงสิบสองตัวอักษร ขอโทษทีครับ แล้วก็เอ่อตัวแรกจะต้องเป็น จะต้องเป็นตัว lower case ขออนุญาต อ่าโอเคครับ เป็นตัวเล็กนะครับ โอเค นะครับ ประมาณนี้ครับ ก็คลิกคำว่าโอเคได้เลยครับ อ่า เขาก็จะให้ใส่ password ครับ เขาบอกว่า password นะครับ สามารถใส่ได้ตั้งแต่ แปด ถึง ยี่สิบ ตัวอักษรนะครับ แล้วก็จะต้องประกอบไปด้วยตัวพิมพ์เล็ก แล้วก็ตัวพิมพ์ใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็ จะต้องมีตัวอักษรแปลกๆด้วยนะครับ เอ่อ ตั้งว่าอะไรดี อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งไว้ก่อนละกันนะ แล้วเดี๋ยวพอเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะให้คลิกอันต่อไปนะครับ นะครับ เราต้องใส่ สอง อันให้เหมือนกันนะครับ ช่องแรก password นะครับ ช่องที่สองคือเขาบอกว่าให้ confirm password อีกทีนึงนะครับ ก็ใส่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งแป๊บนึงครับ โอเคครับ พอเราคลิกมาแล้วนะครับ ก็จะขึ้น pop up มาประมาณนี้นะครับ เราก็ติ๊กถูกที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด agree ได้เลยครับ กดโอเคอีกทีหนึ่งอ่า โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะเรียบร้อยแล้ว โอเค อันนี้เป็นการ create เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า create เรียบร้อยแล้ว ก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ ก็จะมีเหรียญประมาณนี้นะครับ นี่คือเราสร้างกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการจะดูกระเป๋าของเรานะครับ เลขที่กระเป๋านะครับ นี่ไปที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ขออีกทีหนึ่งนะครับ ไปที่มุมขวาบนนะครับ รูปคนเนี่ยแหละนะครับ คลิกเข้ามาครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เราสามารถ Copy ได้เลยนะครับ เราจะ Copy แล้วตรงนี้นะครับ ก็จะถูก Copy ไป เราสามารถไปวางในกระเป๋าอื่นเพื่อจะโอนเงินเข้ามาที่กระเป๋านี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เรื่องของเหรียญนะครับ จริงๆเนี่ย ตอนนี้ default มันจะโชว์มาประมาณนี้ แต่เราสามารถที่จะเพิ่มเหรียญเข้าไปได้อีกครับ มันซ่อนอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะนะครับ อัปเดตใหม่นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ เวอร์ชันก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ จะขึ้นมาทุกเหรียญเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยจะขึ้นมาแค่บางเหรียญ เราต้องคลิกที่คำว่า manage token ครับ เราสามารถเลือกเปิดได้เลยครับ อยากเปิดเหรียญอะไรบ้างนะครับ สมมุติว่าเราอยากเปิดเหรียญอ่ะ Valkyrium นะครับ เราก็คลิกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ของ Valkyrium นะครับ เราคลิกที่ตรงนี้เปิดครับนะครับ เราอยากเปิดเหรียญเคลครับ อ่า คลิกได้เลยครับ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวลองกลับไปดูนะครับ back กลับครับ back กลับตรงนี้นะ ปึ๊บ อ่า เห็นไหมครับ เหรียญขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการสมัครเนาะ คราวนี้เดี๋ยวพูดถึงเรื่องของการ transfer เหรียญเลยนะครับ transfer เหรียญเนี่ยนะครับ ก็คือเอ่อการอ่าเดี๋ยวขออนุญาตไปที่การ Transfer เหรียญนะครับ เราก็ต้องเลือกเหรียญก่อนอ่าเดี๋ยวขออนุญาตขออีกทีนึงนะครับ คลิกที่ Transfer นะครับ แล้วเราก็เลือกเหรียญใช่ไหมครับ แล้วเราก็กรอกเลข address เข้าไปนะครับ สมมุติเราอยากจะโอนไปให้เพื่อนนะครับ เราก็เอาของเอ่อเอา address ของเพื่อนมากรอกไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้คือการ transfer ก็คือการการโอนออกไป ถัดไปเรื่องของการ swap เหรียญ swap อยู่ตรงนี้นะครับ swap เหรียญคือการแลกเปลี่ยนในกระเป๋าของเราเนี่ยแหละนะครับ จากเหรียญหนึ่งไปยังอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อันแรกคือเหรียญต้นทางนะครับ เราอยากให้เป็นเหรียญอะไรนะครับ สมมุติว่าจะเปลี่ยนจากเหรียญ Wemix นะไปเป็นเหรียญอื่นแล้วก็เลือกตรงนี้ครับ อยากเปลี่ยนเป็นเหรียญอะไรครับ สมมุติอยากไปเปลี่ยนเป็นเหรียญเอ่ออ่าเหรียญ Valkyrium ครับอ่าคลิกอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็กรอกเข้าไปครับ กรอกจำนวนเงินเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกคำว่า swap นะครับ ก็แค่นี้เองครับ เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือการวิธีการสมัครนะครับ แล้วก็วิธีการโอนเหรียญแล้วก็การ swap เหรียญนะครับ ก็แค่นี้ครับผม ก็ถ้าเกิดมีคำถามอะไรตรงไหนนะครับ ก็สามารถที่จะทิ้งในคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวกลับมาตอบให้นะครับ โอเคครับ งั้นคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับจะบอกว่า กระเป๋าอันนี้นะครับ อยู่ในทั้งในระบบ iOS แล้วก็ Android นะครับ และก็ไม่ได้เป็นการชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงแค่มาแนะนำวิธีการสมัครให้เท่านั้นนะครับ โอเคครับ งั้นขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ